ไปตากหมาขาวหน่อย
สวัสดีค่ะ ช่องมารุตวันนี้จะมาดูการผลิตกระสุนปืนกันนะคะ กระสุนปืนสมัยก่อนนี้สำหรับเอาไว้ยิงควาย ยิงไก่ ยิงหมา
มันบ่ายแล้วอะไรมันจะกลับวันนี้มันไปยังไง
จะใช้กับปืนยางนะคะ ปืนยางหรือง่าม ดินที่ทำนะคะ ก็จะเป็นดินเหนียว ดินเหนียวส่วนนี้ส่วนโดยมากจะมาจากจอมปลวกค่ะ ดินมันจะเหนียว ก็ค่อนข้างหายากหน่อยนะคะ ดินเหนียว แล้วนำผสมกับน้ำแล้วทุบหรือว่าตีให้มันเข้ากัน แล้วก็เอามาทำเป็นลูกๆปั้นๆ แล้วก็ปั่นปั่นปั่นให้เป็นลูก แล้วเอาไปตากแดด แห้งแล้วก็จะเป็นลูกกระสุนสามารถที่เอาไปใช้ได้
กลับหรือปั่น
ยิงได้เลย
ไม่ว่าง
สามารถทำเป็นอาชีพได้นะคะ ตอนนี้ไม่ค่อยมีคนทำกันแล้ว เพราะไม่ค่อยมีใคร สมัยนี้ไม่ค่อยมีนักล่าสัตว์ เลยไม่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 มีใช้ลูกกระสุนกัน พอจะเป็นมีรายได้เล็กน้อยนะคะปั่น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 ให้เรียบ อันนี้คือดินเหนียวเก็บเอามาจากที่อื่นนะคะเก็บสะสมไว้เป็นดินเหนียวมันก็จะหายากนิดหน่อยค่ะ
อันนี้เป็นดินเหนียวนะคะ แห้งอยู่ เวลาจะใช้เขาก็จะเอาน้ำมาพรม
เวลาจะใช้ก็ผสมกับน้ำแล้วก็ทุบให้มันเข้ากันให้มันเหนียวเข้ากัน
ดินมันจะเหนียวนะคะ
ก็จะได้เป็นลูกกระสุนแห้งแล้วนะคะ สามารถที่จะผลิตไปขายได้แล้วนะคะ อันนี้คือ อันนี้คือกระสุนจริงที่พร้อมจะใช้งานแล้วนะคะ เข้าสู่ตลาดพร้อมเอาไปใช้กับปืนยางและง่าม ยิงควาย ยิงนกในป่ากันได้นะคะ อันนี้คือโรงงานผลิตกระสุนกระสุนจริงๆกันนะคะ
เรียนเนี่ยอะไร ไอ้นี่เขียน
ขอบคุณนะคะ ฝากติดตามช่องและเพจด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะใช้มือปั่นอย่างนี้ก็สามารถเหมือนแบบออกกำลังกายมือด้วย
มันเล่นเล่น
ได้นะคะสำหรับผู้สูงอายุก็มีประโยชน์ดีเหมือนกันนะคะ
นี่มัน
วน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 วิถีชีวิตชาวบ้าน บรรพบุรุษ ขอบคุณนะคะ